กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบกับซ่องน้องอัมพี่น้องเอ๋ย เนาะมาเลี้ยงงัวพี่น้องเอ๋ยตามกันให้กันนา พี่น้องไปเบิ่งไปชมกันมีไผแด่พี่น้องเอ๋ย มีน้องมวยแล้วก็ ฟางเงิน มาเลี้ยงงัวอยู่ตามคันไร่คันนาพี่น้องเอ๋ยตอนเช้าๆบรรยากาศยาม เช้า หึ <laughs> น้องหมวยพี่น้องเอ๋ยน้องหมวยก็มาเลี้ยงงัวพี่น้อง
แม่มาเรียกงัวเอาเครื่องตัดหญ้าลงมาตัดหญ้า
เออ น้องหมวยเอาเครื่องตัดหญ้าลงมาตัดหญ้าแต่เช้าๆพี่น้องเอ๋ย เนาะ
หลายพ่อก็เลยเอาเครื่องตัดหญ้าลงมา
<laughs> เครื่องตัดหญ้าก็ยังได้เนาะ
ตัดหญ้าก็ย่างได้เนาะ แต่ว่าบังคับด้วยมือ หญ้าหลายหลายนำคณะ
แม่นหญ้าหลายขนาดเลย มาเลี้ยงคู่มื้อดอกพี่น้องเอ้ย แต่น้องมวยอันเพิ่นไปปัวกะเฮากะ บ่ได้เลี้ยงเนาะ หากะน้องมวยเฮากะมาแล้วกะลงมา จูงเลาะกินตามคันไร่คันนานี่พี่น้องเอ้ย หญ้ากะ <laughs> หญ้ากะหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ชีวิตประจำวันเฮา ทุกมื้อทุกวันพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะตื่นเช้ามาแล้วกะ ลงมา เลี้ยงงัว เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาบ่มีเดินเลี้ยงหั้นนะพี่น้อง ก็เลยเลี้ยงตามคันไถไร่คันไถนาแบบนี้แหละ น้องมวยคะแนมมาด้วยค่ะ เลี้ยงตามคันไถไร่ไถนาพี่น้องเอ๋ย มาเลี้ยงตามคันนาก็บ่ได้เนาะเพราะว่าเฮา บ่มีเดิน แล้วก็ อีกอย่างเนาะคันนาเฮามันหกอะนะพี่น้องก็เลยเอางัวลงมากิน <coughs> ตอนนี้ ท้องฟ้าแจ่มเลย แดดขนาดเลย จักไปหาหยังกินแหละ
ก็หาเท่าเท่าอยู่ไหน
เอาเท่าก็ได้ ลงมาอันเลี้ยงงัวไปทำหา
มันหลายเอามากินมันลูกจะกิน
คือบอกผม
มากิน
โอ้ยตัวสิกินบ่
เออ
คู่กัดคู่จึ้นซุเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องหมวยไปปัวกะบ่ได้มีคู่กัด
สบายดีพี่น้อง
จ้า เพราะองุ่นจ้าพี่น้อง
เครื่องตัดหญ้าออกมาตัดหญ้าพี่น้องเออ
เครื่องเจนหนาจะมีจักเครื่อง
หลายเครื่องอยู่นะ เครื่องตัดหญ้าเดี๋ยวนี้เลย ไว้ใส่น้ำมัน
แต่ละคนละมีคู่ฉันละบ่มีคู่
หันเด้น้องหมวยอยากได้คู่อยากได้คิงแล้วพี่น้อง
รอดเลย
โอ้ย พี่น้องเอ้ยก็ขอโทษขออภัยเนาะพลาดบ่สมพลาดบ่ คมบ่สัตว์ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ยมันสิตอบแสงแดดจักหน่อยหนึ่ง
เครื่องตัดหญ้ากินไวๆ กัดแต่ปลายมันได้เดี๋ยว
ตัดป้ายมาให้
มาตัดหลายมื้อคือ18
น้องหมวยง้อกินข้าว
เอ้ยเพิ่นในของเขาจะเข้า ก็สิดำได้ต้นหนึ่ง
เอิ้นงัวข่อยมันกินข้าวคืองัวเจ้าเด้อสิบอก มันกินหญ้างัวเฮา
โอ้ย เดี๋ยวก็มาเลี้ยงมาแล้วฮะ
เจ้ามาเลี้ยงมื้อนั้นอันนี้เฮามาเลี้ยงอันนี้ผู้เจ้าอันนั้น
ต้องไปเปิด ต้องไปเปิด
เพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นเองพี่น้องเอ้ยน้องหมวยก็มีงัวเป็นโตเป็นต้นพี่น้อง เป็นโตเป็นต้นนะ <laughs> น้องหมวยก็มีงัวได้พี่น้องเอ้ยงัวเพิ่นละเพิ่นจูงค่ะก็บ่เอางัวคนอื่นอีกพี่น้องเอาแต่งัวเจ้าของ ขนาดเลยน้องหมวยนะหัวใหญ่พี่น้อง เหลือหันนะเอาผู้ละสองเนาะน้องอัมก็สอง พอองุ่นก็สองเนาะ นี่พี่น้อง พอน้องอัมกำลังถือผ้า
เครื่องตัดหญ้าถือผ้า
นี่กางตัญญาทันสมัยดิก็ต้องถือผ้าเนาะ
ออกลูกออกมาก็เป็นเครื่องตัดหญ้าอีก
แม่น พี่น้องเอ๋ย ทำมาว่าพื้นน้องหมวย เมื่อคืนนี่เพิ่นย่างไฟพี่น้อง ย่างไฟออกมาแต่ว่าเหงื่อแตกเหงื่อแตนเปิดตู้ ขนาดเลยพี่น้อง ไฟเจ้าคือเห็นก่อนคือบ่ได้เห็น
อันเด้ผู้ดังหน้าบ่ทอน
บ่เห็นเหลื่อมตา เมื่อคืนนี่น้าหมู่เพิ่นมาลิ่น นำมาให้กำลังใจเพิ่นเนาะเพิ่นมาเตะปัวก็หลายมื้อหลายวัน หมู่เพิ่นก็มาลิ่นเป็นกำลังใจ
เจ้าควายกินข้าวที่กินควายเนาะ
จูงงัวกินหญ้า ตามคันเทนาโอ้ยพี่น้องสมก่อขาวก่อหนามไปนำ บรรยากาศก็ดีดี
หมอกกับผู้ดีคนนัว
แม่น
เราเล่นคือชอบแสงแดด แสง ตา
เป็นอะไรน้องหมวยนอนเมื่อคืนนี้
นอนหลับฝันดี
นอนหลับฝันดีบ่ เพราะว่าได้ยินเสียงอันหมา
นอนหลับฝันดีตื่นมาอีกทีไป5
<laughs> ย่าน
โมง
โอ้ แสดงว่าฝันดีอีหลี
ตื่นแต่ 3 โมง คืนนี้ก็ตื่นแต่ 3 โมง จะลุกมาเยี่ยวบ่หยัง ตื่นมาเยี่ยว ตื่นอีมาว่าได้พัด 3 โมงครึ่ง ลุกมาส่งนมให้เมียพุ่น เพื่อนแต่คุณแฮม
งัวน้องหมวยน่ะถือพา ใกล้สิคลอดนั่นแหละ
มาถือพาให้อ้ายแน่นะ
บ่แม่นเพลงเนาะ
ถือพาให้น้องแน่นะ นั่นบุญยู้ลูกแม่ของ
พี่น้องเอ๋ย งัวพ่อองุ่น
บุญกองลูกน้ำห้วย
<laughs> ฉายาของเพิ่นพี่น้องเอ๋ย บุญกองลูกน้ำห้วยว่าซั่น
แต่งกับบุญยู้ลูกแม่ของ เนาะ ดำเนาะ ก่อนนี้หญ้าหลาย
แม่น
ดำหลังบ่มีหญ้า
แม่น ข้าวก็งามๆ พี่น้อง มาเบิ่งตอนเช้าๆ นะพี่น้อง ตอนนั้นตะเว็นกำลังขึ้นแฮงงามพี่น้องเอ้ย มันตอบกับอัน ก็คือน้ำหมอก หญ้าก็หลายได๋ ดกๆ
เวียกเลยเนาะ อันนี้เหรอเวียกเฮา
เวียกเฮาแหละ ชีวิตประจำวันเฮาแหละ แม่น จูงงัวจูงควาย แต่ละมื้อแต่ละวันบ่ได้มีอีสังดอกพี่น้องเอ้ย ตอนตื่นเช้ามาเฮาก็มาจูงงัว ขึ้นเมือเนาะ เฮาก็กินข้าวแล้วเฮาก็ไปหาอยู่หากิน ตามภาษาบ้านๆ เฮาแหละพี่น้องเอ้ย หากินมาแล้วเฮาก็กินข้าวเที่ยงแล้ว แล้วก็เกียมแล้วบาดนี้เนาะ เกียมหยัง เกียมลงมาแล้วบาดนี้ได๋ เกียมลงมาเลี้ยงงัวอีกตอนแลงเนาะ ตอนเช้าตอนแลง ความหมายคือเฮาเลี้ยงทุกๆ ตอนเช้าแล้วก็ทุกๆ ตอนแลงเนาะ ตอนบ่ายหั้นนะพี่น้อง บ่แม่นอันนั้นได๋ แบบบ่าย 4 โมงเฮาก็พากันลงมาจูงเนาะ จูงก็บ่ได้ดนดอกพี่น้องเอ้ย สามสี่คันก็อิ่ม เพราะว่าหญ้ามันดก เฮายังบ่ทันได้ลงมาจูงจักเทื่อเนาะ เพราะว่าเนื่องจากว่าพาน้องหมวยไปปิ้นไปปัว ตอนนี้น้องหมวยก็หายดีเป็นปกติแล้ว เฮาก็ลงมาเฮ็ดเวียกหน้าที่เวียกงานเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ชมบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนายามเช้ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเป็นจั่งใด เขียวงามบ่เนาะ โอ้ย เขียวงามพี่น้องเอ้ย บ่มีน้ำ แต่มีน้ำหมอกเนาะพี่น้องเนาะ กะยังดี เพราะว่าตอนเช้ามาน้ำหมอกหลายหลาย คือยามอันเดือน 11 12 นะพี่น้องเอ้ย เนี่ยคือยามเกี่ยวข้าวนี่นะ น้ำหมอกนะ หน่อยใส่ค่า น้ำหมอกก็ได้แฮงๆ ข้าวปีนี้นะ ข้าวไผก็งามพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าสิงามแต่ข้าวน้องอัมดอกพี่น้องเอ้ย ข้าวไผก็งาม แต่ว่าฝนขาดช่วง แต่บ่ฮู้ว่าหมากเนาะ หมากข้าวสิเต็มเม็ดเต็มหน่วยบ่ หรือจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะ เนาะพ่อองุ่น เพราะว่าปีกายนี่มันบ่คือปีนี้ ปีกายนี่อยู่ดำเบิดปี แต่ว่ามาช่วงนี้ผัดฝนตก ปีนี้ผัดฝนปะ
ไอ้ฝนแล้งหัวปี
แม่น
ฝนหล้ามาเพราะฝนหลาย นี่ช่วงดำนาฝนมีอยู่ มันดำแล้วครับ
บ่มีเนาะ ดำแล้วพัด อ่ะ พี่น้องเอ้ย เฮาบ่ต้องเว้าหลาย อย่าห่างพี่น้อง เฮาสิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องอัม น้องหมวย พี่น้องเอ๋ยเนาะ คลิปนี้ก็พ้อกันส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สบายดีเด้อ อยู่ดีมีแฮง ปลอดภัยจากโรคโควิดเด้อ แต่ละผู้แต่ละคนต้องรักษาสุขภาพด้วยกันเนาะ รักษาระยะห่างด้วยกันพี่น้องเอ๋ย สบายดี